เทิดไทยองค์ราชัน ราชันแห่งแผ่นดิน เทิดองค์พระภูมินทร์ ภูมิพลมหาราชา
ตลอดระยะเวลาแห่งการครองสิริราชสมบัติ พสกนิกรชาวไทยทุกคนต่างตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่เหล่าพสกนิกรของพระองค์
ครอง
ท่านมองประชาชนเหมือนกับลูกทุกๆคนที่อยู่ในบ้าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสูงสุดที่ทุกคนนี่เคารพแล้วก็ยกเอาไว้ ประชาชนทุกคนเนี่ย เหมือนกับลูกท่านท่านรักจริงๆท่านถึงได้ทำอย่างนี้ขึ้นมา
ด้วยส่วนหนึ่ง พระองค์ทรงพระราชทานแนวทางการปฏิบัติ ผ่านพระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสในโอกาสต่างๆ ซึ่งก็เปรียบได้ดั่งดวงประทีปนำทางในการแก้ไขปัญหา การพัฒนาประเทศชาติ ตลอดจนเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน และหนึ่งพระราชดำรัสที่มีความสำคัญยิ่ง นั่นก็คือความรู้รักสามัคคี
ท่านมีโครงการในพระราชดำริเนี่ย เป็นพันๆโครงการ เวลาที่มีอะไรออกมาเป็นโครงการพระราชดำริเนี่ยท่านจะใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มากกว่า อย่างที่พูดมาเนี่ยก็เราก็พยายามที่จะช่วยท่านทำงาน เป็นสำนักงานเลขาธิการของเทิดไท้องค์ราชัน
สำนักเลขาธิการเทิดไท้องค์ราชัน องค์กรอันมีเป้าหมาย เพื่อที่จะรณรงค์ให้คนในชาติ ร่วมเทิดพระเกียรติและถวายพระพร พร้อมทั้งแสดงความจงรักภักดีต่อใต้เบื้องพระยุคลบาท และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีให้แก่ปวงชนชาวไทย
พระองค์ท่านพระนามว่าภูมิพลก็คือ แผ่นดิน สำนึกเสมอว่า เราต้องรัก ท่าน แล้วก็เทิดทูนท่านทำงานให้ท่าน จนกว่าเราจะ ไม่มีแรงทำครับ งานของเราคืออยากจะปลูกป่า ตอนนี้กำลังทำเรื่องปลูกป่าชายเลน ซึ่งสำคัญมากอันนี้เป็นที่ เพาะพันธุ์สัตว์น้ำจริงๆที่เขาเข้ามาออกไข่ออกลูกออกหลานแล้วก็ไปโต จะได้ไปโตในทะเลให้เราได้จับมา เป็นอาหาร
อันแผ่นดินไทยของเรานี้ถึงจะเป็นที่เกิดที่อาศัยของคนหลายเชื้อชาติ หลายศาสนา แต่เราก็อยู่ร่วมกันโดยปกติราบรื่นมาได้เป็นเวลาช้านาน เพราะเราต่างสมัครสมานกัน อุตส่าห์ช่วยกันสร้างบ้าน สร้างเมือง สร้างความเจริญ สร้างจิตใจ สร้างแบบแผนที่ดีขึ้นเป็นแบบของเราเอง ซึ่งแม้นานาประเทศก็น่าจะนำไปเป็นแบบฉบับได้ นับเป็นมหาอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศไทย ที่ได้ส่งผลกระทบไปสู่ทุกจังหวัดในภาคกลาง แต่ว่าท่ามกลางภัยธรรมชาติในครั้งนี้นะคะทำให้พวกเราได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่ได้ออกมาช่วยเหลือกันในยามทุกข์ยาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าคนไทยไม่เคยทิ้งกัน และสำหรับวันนี้เราก็จะไปติดตามการออกพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนกับโครงการร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดิน ซึ่งมีคุณชัยรินทร์ขาวคม เลขาธิการของโครงการเป็นตัวแทน พร้อมด้วยทหารจากหน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือ ได้ไปมอบของบริจาคที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งก็มีทั้งข้าวกล่อง น้ำดื่ม ชุดยา และยังได้มีการนำเอาเครื่องกรองน้ำออกไปให้กับชาวบ้าน ได้นำเอาภาชนะมากักเก็บน้ำสะอาด ซึ่งก็หาได้ยากในเวลานี้เพื่อเอาไว้ใช้กันอีกด้วยนะคะ โดยนอกจากจะมอบของบริจาคให้กับชาวบ้านและตัวแทนในพื้นที่แล้ว ทางทีมงานโครงการร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดิน ที่นำด้วยท่านเลขาธิการของโครงการนั้น ยังได้มีโอกาสลงเรือยางของทหารเรือ เพื่อที่จะสำรวจระดับน้ำของแม่น้ำท่าจีน พร้อมทั้งยังมีโอกาสนำของบริจาคมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัย ที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำนี้อีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เราจะทำการเรื่องการฟื้นฟู ความเป็นอยู่ของประชาชนนะฮะหลังจากที่เกิดน้ำท่วมดูแลเรื่องความทุกข์สุขที่ จะให้อยู่ยังไงหลังน้ำท่วมแล้วก็มีอาชีพ เสริมที่จะทำขึ้นมาได้ฝรั่งเขายังมีความรู้สึกว่าอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยเป็นทัศนคติที่ควรจะทำกันทั่วโลกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านริเริ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องไม่ฟุ่มเฟือยแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช้จ่าย มันถึงว่าเราต้องใช้จ่ายด้วยแต่ว่า ใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วก็ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นฮะ แต่ว่าในความจำเป็นที่จำเป็นจริงๆแล้วก็ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็เราก็ต้องทำให้ ประเทศชาติเนี่ยดำเนินไปด้วยดีแล้วก็ทุกคน ประชาชนทุกคนทุกอาชีพทุกหมู่เหล่า มีความสุขมีความรักสามัคคีกันเราจะได้เห็นรอยยิ้มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ยังไงก็สำนัก เลขาธิการ เทิดไท้องค์ราชันก็อยากจะเชิญชวนประชาชนเนี่ยทุกหมู่เหล่า ถวายพระพรแล้วก็ ให้ท่านเนี่ย มีพระชนมพรรษา เจริญ แล้วก็พระนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อยู่เป็นมิ่งขวัญของ ปวงประชาชาวไทยเนี่ยเป็นนานเท่านาน
สำนักเลขาธิการเทิดไท้องค์ราชัน นับเป็นอีกองค์กรที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อที่จะประสานความร่วมมือให้ประชาชนชาวไทยทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมในการเทิดพระเกียรติ และถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชาผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ